เป็นไงบ้างครับที่เกิดอุบัติเหตุครับ
อ๋อ คือขับรถมาครับ แล้วคราวเนี้ยคือมันถนนมันไม่ค่อยดี
ช่วงนั้นฝนตกพรำๆนิดนึงเนาะ
ครับผม
ครับครับ ของพี่บรรทุกอิฐจะไปไหนมาไหนมาครับพี่
มาจากอมตะซิตี้ระยองครับ จะไปโรจนะปราจีน
เหตุเกิดเป็นไงบ้างครับพี่
คือขับมาแล้วคราวเนี้ยเพลาล้อข้างซ้ายล้อหลังข้างซ้ายมันหัก ล้อมันก็หลุดจากเบ้า
ช่วงนั้นตกใจไหมครับพี่ที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็คือตกใจนิดนึงครับ
อ๋อแต่ก็พี่ก็มีสติประคองรถได้นะเอาชิดขอบทางด้านซ้ายเลยครับ
ครับ
ครับ แล้วบาดเจ็บบาดอะไรปะครับ
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ